มารยาทที่สง่างาม บุคลิกภาพขณะรับประทานอาหาร มือถือถุงใส่อุปกรณ์ แล้วยืนด้านหลังเก้าอี้ ใช้มือทั้งสองข้าง ขยับเก้าอี้ออกมา เดินอ้อมด้านซ้ายของเก้าอี้เพื่อเข้านั่ง หลังจากนั้น หยิบชามและตะเกียบออกมา แล้วพับถุงใส่อุปกรณ์ทานอาหารให้เรียบร้อย โดยหันด้าน โดยหันทางด้านสัญลักษณ์ออกมาด้านนอก แล้วเก็บใส่กระเป๋าเสื้อด้านล่าง การวางชามและตะเกียบ ก่อนทานอาหารให้แยกฝาของชามและชามออกจากกัน ให้วางตะเกียบไว้ใกล้ลำตัว ก่อนรับประทานอาหารให้บูชาข้าวพระก่อน โดยใช้ตะเกียบกลางคีบอาหารมา แล้วจึงเริ่มถวายข้าวพระทุกครั้ง การวางตะเกียบกลางและช้อนกลาง วิธีการหยิบจับภาชนะ หนึ่ง ให้นิ้วกลางของมือซ้าย แตะที่ปลายตะเกียบ แล้วใช้นิ้วกลางมือขวา ยกตะเกียบขึ้นมา สอง ใช้มือขวาจับตะเกียบแล้วค่อยๆยกชามข้าวขึ้น ให้นิ้วชี้และนิ้วกลางติดกัน นิ้วนางและนิ้วก้อยติดกัน เพื่อเตรียมหยิบชามข้าวขึ้นมา สาม ขณะที่หยิบชามข้าวขึ้นมา ปลายนิ้วทั้งสี่ของมือข้างซ้าย รองอยู่ใต้ชาม สี่ การทานอาหารเปรียบได้กับมังกรคาบแก้ว หงส์ดื่มน้ำ น้ำระลึกบุญ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ให้คีบผักชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่ง ใส่ลงในฝา แล้วเทน้ำตาม คีบผักใช้น้ำล้างฝาชามให้สะอาด เททั้งน้ำและผักใส่ในชามอีก แล้วดื่มน้ำระลึกบุญนั้น เมื่อทานอาหารเสร็จ ให้ประนมมือ แสดงอาการขอบคุณอาหารมื้อนั้น เก็บชามกับตะเกียบให้เรียบร้อย แล้วจึงลุกจากที่นั่ง โดยออกทางด้านซ้ายของเก้าอี้ และเก็บเก้าอี้ให้เรียบร้อย บุคลิกภาพในการเดิน ขณะที่เดินเป็นหมู่คณะ ให้เดินเป็นสองแถวพร้อมๆกัน และกระเป๋าที่ถือหรือสะพายแขนนั้น ให้เอาด้านที่มีสัญลักษณ์ออกไว้ด้านนอก บุคลิกภาพในการนั่ง ท่านชาย ในขณะที่นั่งนั้น ให้ยืดอกผาย ไหล่ตั้งตรง วางสองมือประสานวางไว้บนหน้าตักของขาทั้งสองข้าง ส่วนการนั่งของท่านหญิง เมื่อจะนั่งให้ขยับไปด้านข้างเล็กน้อย โดยให้มือประสานวางคว่ำซ้อนกันอยู่บนหน้าตัก นั่งขัดสมาธิแบบทั่วไป นั่งขัดสมาธิชั้นเดียว นั่งขัดสมาธิสองชั้น การลุกขึ้นยืน ให้เท้าทั้งสองข้างไขว้กันและให้มือทั้งสองวางไว้ข้างลำตัว เพื่อพยุงตัวลุกขึ้นยืน บุคลิกภาพในการยืน ท่านชายโดยปกติเวลายืน จะยืนในลักษณะอกผายไหล่ผึ่ง ส่วนท่านหญิงให้ส้นเท้าทั้งสองข้างติดกัน แล้วให้หงายมือทั้งสองข้างประสานกัน วางซ้อนกันบริเวณด้านหน้าท้อง การยืนเพื่อเตรียมไหว้แบบคำนับนั้น ให้ยืนตรง ประนมมือทั้งสองไว้บริเวณหน้าอก บุคลิกภาพในการนอน ก่อนนอน ให้หันเอาปมผูกที่นอนไว้ด้านบน เอาหมอนวางไว้บนหัวนอน เอาปมผูกของผ้าห่มไว้ด้านนอกด้านบน ลักษณะการนอน ให้มือขวาสอดไว้ใต้ศีรษะ และตะแคงขวา โดยให้มือด้านซ้ายวางไว้ข้างสะโพก และวางขาซ้อนกัน ขาพับงอเหมือนคันธนู ถือได้ว่าเป็นการนอนที่เป็นสิริมงคล วิธีการพับผ้าห่ม โดยพับด้านที่ใกล้ตัวก่อน แล้วค่อยพับผ้าห่มด้านที่อยู่ไกลตัวเข้ามาเป็นสามทบ หลังจากนั้นให้เริ่มพับจากปลายผ้าห่มด้านล่างขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสามทบ วิธีการพับเบาะที่นอน โดยการเริ่มพับครึ่งจากด้านไกลเข้ามาด้านใกล้ หลังจากนั้นให้พับปลายผ้าห่มด้านล่างขึ้นมาด้านบนสามทบ วิธีการวางอุปกรณ์การนอนที่พับแล้ว โดยวางผ้าห่มไว้ล่างสุด วางที่นอนไว้ตรงกลาง หลังจากนั้นจึงวางหมอนไว้บนสุด โดยให้วางด้านที่เห็นขอบผ้าห่ม วางไว้ให้ติดผนัง